มาข้อนี้นะคะ รหัส 2.1.06-025 ก็ข้อที่ 25 นะคะ ในหมวดหมู่ของการ Überholen นะคะ Überholen ก็แปลว่าการขับแซงขับผ่านนะคะ ขับแซง การแซงกันนั่นเองนะคะ อยู่ที่ 5 คะแนนข้อนี้ แล้วเรามาดูกัน สถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ ซ้ายเป็นต้นไม้เขียวๆนะคะ ขวาก็เป็นต้นไม้เขียวๆก็แล้วมีถนนรถสวนทางกันแบบนี้นะคะ ก็ประมาณว่าเป็นถนน Landstraße นะคะ เป็นถนนที่มันอยู่นอกตัวเมืองและอยู่นอกหมู่บ้านและไม่ใช่ทางด่วนนะคะ ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านไปหมู่บ้านหรือออกจากหมู่บ้านจะไปทางด่วนนะคะ ก็จะเป็น Landstraße ตัวนี้นะคะ เป็นถนนชนบทนะที่เพิ่งชอบเรียก ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วรถจะสวนทางกันนะคะ ขับรถสวนทางกัน สิ่งสำคัญสำหรับคนที่ยังไม่เคยขับถนนแบบนี้นะคะ ถนน Landstraße จะค่อนข้างอันตรายในการแซง ในการแซงค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่ามันเป็นถนนรถสวนทางถูกไหม มีรถหลายๆคันที่เลือกที่จะแซงคิดว่าตัวเองพ้นแต่ความเป็นจริงแล้วไม่พ้นนะ เพราะว่าเวลาเขาจะขับมาเนี่ย ถ้ามีรถจะแซงเขามาเนี่ย เขาจะต้องตัดหน้าเราเข้าไปหน้ารถที่เขาแซงถูกไหม ไอ้ระหว่างช่วงเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตราย ถ้าเรามา 100 เข้ามา 100 เนาะ ความเร็วต่างคนต่าง 100 ถ้าคุณจะแซงคุณจะต้องใช้ความเร็วเกินกำหนด แล้วบางคนก็คือคุมรถไม่อยู่นะคะ ถนน Landstraße จะอันตรายเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่ทางตรง มันเป็นทางโค้งซิกแซกนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วบางทีหลังโค้งเรามองไม่เห็นนะคะ แนะนำเลยคือไม่ควรแซงทางที่จำกัดความเร็ว ช่วงที่จำกัดความเร็วไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้งนะคะ ช่วงที่ป้ายบ่งบอกว่าอันตรายระวังเตือนเชื่อป้ายนะคะ ให้เชื่อป้าย แล้วช่วงที่เป็นเขตที่ใกล้กับทางออกหรือทางเข้า หมู่บ้านหรือออโตบานก็ได้นะคะ ห้ามแซง ช่วงที่เส้นทึบก็ห้ามแซงนะคะ ช่วงที่เป็น Überholen Verbot ที่ห้ามแซงนะคะ เป็นป้ายห้ามแซงก็คือห้ามแซง เพราะว่าอันตรายถึงชีวิตนะคะ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ของคนที่เยอรมันที่เกิดขึ้นคือถนนแบบนี้ล้วนๆเลยนะคะ หมู่บ้านไม่ค่อยมีปัญหา ถนน Autobahn ก็คือไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ Landstraße ค่อนข้างที่จะอันตราย หลายคันที่แซงแล้วไม่พ้น หรือโดนรถสวนทางที่เขาแซงมาและแล้วเราไม่ได้สังเกต ชนเข้าจังๆ ก็มีให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ ตามข่าว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็ค่อนข้างที่จะอันตรายคือระวังนะคะ กรณีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเคยเจอภาพแบบนี้นะ เพิ่งก็เลยอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เป็นแง่คิดให้ลองคิดดูนะคะ ต่อมานะคะ ภาพนี้ที่เรากำลังเจอก็คือเราอยู่ถนนชนบทถูกไหม เสร็จแล้วเหตุการณ์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาคิดภาพก่อน เราอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีการเปิดไฟเลี้ยว แปลว่าเราจะตรงไปเนาะ เราต้องเช็คภาพก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไปสอบ แล้วไปเจอข้อสอบที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอะ คุณจะกดเล่นเล่นเล่นจนมั่นใจในภาพแล้ว คุณถึงจะไปหาคำตอบ พอกดจะไปตอบคำถามปุ๊บ เขาไม่ให้กลับมาดูภาพแล้วนะคะ เขาไม่ให้กลับมาดูวิดีโอ เพราะฉะนั้นพึ่งก็เลยจะเน้นก่อนว่าให้เช็คภาพก่อนว่ามันเป็นแบบไหน สถานการณ์เป็นแบบไหนนะคะ สถานการณ์นี้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงไปไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวเกิดขึ้น เสร็จแล้วตรงข้ามกับเรารถสวนทางมามี 2 คัน คันสีเหลืองขับมาปกตินะคะ คันสีดำๆตรงกลาง คิดว่าเขากำลังแซงรถคันสีเหลืองมา ความเร็วเขาต้องเหยียบมาแน่นอนนะคะ ความเร็วเขาต้องเหยียบมาแน่นอน แล้วช่องระหว่างเขากับเราค่อนข้างที่จะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูสถานการณ์ ถ้าเอาง่ายๆ คือเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บ เราต้องหลบเลย ถูกไหม เราต้องหลบ เราต้องเบรกนะ แล้วกรณีการที่จะเบรกทุกครั้งต้องมองกระจกหลังด้วยนะคะ มันเป็นอีกข้อหนึ่งที่จะต้องใช้ในการตัดสินใจด้วยนะคะ กระจกหลังว่างถึงเบรกฉุกเฉินนะคะ กระจกหลังว่างถึงเบรกฉุกเฉินนะคะ อันนี้กระจกหลังว่าง โอเคเนาะ ต่อมาเรามาดูคำถามนะคะ What is the right course of action now? What is the right course of action now? ก็หมายความว่าอะไรที่มันถูกต้องในสถานการณ์นี้นะคะ ตอนนี้เลย อะไรที่มันถูกต้อง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า I continue driving as before. I continue driving as before. ฉันขับต่อไปนะคะ ฉันขับตรงไปเลยไม่แคร์ไม่สนนะ ผิดนะคะ ในเหตุการณ์นี้ไม่ควรจะขับต่อไปนะคะ ไม่ควรจะขับต่อไปคือห้ามเลยแหละ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะคะ 2 I brake immediately. I brake immediately หมายความว่าฉันเบรกฉุกเฉินเลย เบรกตอนนี้เลย เหยียบเบรกเลยนะคะ เพราะว่าจะหยุดความเร็วรถลงนะ ถูกต้องนะคะ เราจะเบรกตอนนี้เลย เหยียบไปเลย เหยียบให้มิดขาไปเลยนะคะ เสร็จแล้วต่อมาข้อ 3 I drive as far to the right as possible. I drive as far to the right as possible. ฉันขับนะคะ I drive as far to the right ให้มันชิดขวา ให้มันชิดขวานะคะ as possible ก็คือให้มันชิดขวาได้มากเท่าที่จะทำได้ เหตุผล อันนี้ถูกต้องนะคะ ฉันต้องขับให้ชิดขวาเท่าที่จะทำได้ เพราะว่ารถที่เขาจะแซงมานะ เราไม่รู้หรอกว่ารถสีเหลืองมันใช้ความเร็วเท่าไหร่ แปลว่าถ้าคันสีดำจะแซงให้พ้น มันต้องเหยียบเนาะ มันต้องเหยียบความเร็วขึ้น และถ้าคันสีเหลืองไม่ยอมให้แซง คราวนี้เราจะซวยนะคะ คิดตรงกันข้ามนะ เราจะซวยได้ เพราะฉะนั้นหลบไปเลยค่ะ หลบไปเลย หลบและเบรกนะคะ ไปจอดข้างทางจนกว่าทุกเหตุการณ์มันจะผ่านไปได้ แล้วเราถึงจะขับไปต่อนะคะ เพื่อที่จะป้องกันชีวิตของเราเองนะคะ อันนี้คือเทคนิคการดูว่าสถานการณ์ไหนที่อันตรายและควรจะตัดสินใจแบบไหน อันนี้คือเป็นข้อหนึ่งที่มันอยู่ในคำถามสอบใบขับขี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่รถจักรยานยนต์ หรือใบขับขี่รถยนต์รถใหญ่นะคะ เป็นคำถามพื้นฐาน โอเค คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปเรื่อยๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ